ขอเรียนเชิญคุณแม่เจ้าสาวนะครับยืนทางฝั่งนี้ก่อนนะครับขอกราบเรียนเชิญนะครับ ครับผมขอเรียนเชิญคุณแม่เจ้าสาวทางด้านนี้เลยนะครับ ผมเรียนเชิญคุณพ่อครับ มันจะมี ยืนเลยนะครับยืนเลยนะครับคู่บ่าวสาวยืนนะครับคุณพ่อคุณแม่จับนะครับ คนละหนึ่งเส้นนะครับผม ครับผมคู่บ่าวสาวทางนี้ครับ ญาติญาตินะครับญาติผู้ใหญ่เชิญบนเวทีนะครับผมเราจะทำพิธีส่ง คู่บ่าวสาวเข้าหอนะครับ เรียงลำดับสองเลยนะครับ ช้าๆนะครับอย่าเพิ่งเดินนะครับขอเป็นคู่เลยนะครับ ยืนเป็นคู่นะครับผม เดี๋ยวนะครับให้ทีมงานเขาเตรียม